ไหนเนี่ย ถึงหรือยัง
น้องเห็นแล้ว
โอ้เขามีอาหารด้วยนะ
น้องเห็น ลูกบ้านแล้วแม่
นี่ น่าอร่อยจังเลย แต่อยู่ตรงไหนล่ะ อันนั้นไม่ใช่ห้องน้ำเหรอ เอ๊ะ
ถึงแล้วแม่
ดะ
ที่ไหนอ่ะไม่เคยอยู่
ลึกๆเหรอ
แม่
โอ้
แม่อันนี้น้อง
ต้องเดิน ดอกกุหลาบ แม่เดินมาหาดอกกุหลาบแม่ชอบดอกกุหลาบ เลี้ยงในดินน่ะมันสวยนะเห็นไหม เราเลี้ยงในกระถางมันก็เลยไม่สวยดูไม่อุดมสมบูรณ์ คาเฟ่ โคกหนองนา ทำไมเงียบจัง เขา เปิดป่ะเนี่ย นี่ข้างนอกนี่น่านั่งมากเลยนะคะนั่งดื่มกาแฟ แบบ
แต่เขาไม่เปิด
เป็นศาลา ระวังลื่นนะคะ บอกลูกปรากฏว่าแม่ล้ม
แม่ล้มที่ไหน
ไม่แม่แบบพูดถึงว่าเออบอกแต่ลูกให้ระวังอะไรเงี้ย แล้วตัวเองล้มเอง
เราไม่รอกันเลย รอกันด้วย
โคกหนองนาโมเดล แล้วก็มีคาเฟ่
รอด้วย
อืม หน่อไม้เบ้อเร่อเลยลูก
ยังไงเสียงเธอหรือไม่ใช่
ต้นตะกบ
ตอบเลย
ลูกชอบกินนะตอนเด็กๆอ่ะเฮ้ยเขามีสะพานสูงด้วยนะคะ
ใช่มันไม่ใช่
ขึ้นไปถ่ายรูปค่ะ
มันไม่ใช่สกิลเฉยๆไม่เลิกกันเลย มันเป็น
อ๋อ
อืมอยู่ข้างบนแล้วเสียวเลย
นะ แข็งแรงอยู่
กลัวความสูงมากเลย
บรรยากาศดีมาก มีมะละกอต้นเล็กๆ น่าจะต้นเท่าคุณหอมเลย อุ้ยยุงเด้อ
ไปทางไหนสองคนนั้นเลย เอาเข้าไปเลยวะ
นี่กำลังปลูกผักนะ
ไปทางไหน
ทำโค้งๆแบบนี้ สวยดี
มาเร็วๆตรงนี้เสียวมาก
รอแม่ด้วย อย่าเดินเร็ว นี่นา นาข้าว เขามีป้ายติดบอกตลอดนะ อันนี้คลองไส้ไก่ แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วย วาย เสียงแกะ เสียงแพะป่ะ โรงเรือนเพาะชำ นี่ไง เออ ทำดีนะ สะอาดสะอ้าน แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย แต่ว่าหน้าฝนมันก็เลย ยุงเยอะ อืม เก๋ดี เด็กอยู่ไหนแล้วเนี่ย ว้าย เจอแล้ว
เก็บไม้ดิ
ไหนลูก
นั่น ดูตัวนั้นเก็บไม้
ว้าย ทั้งแปะทั้งแกะเหรอ มีไหม
ได้ นู่นกวางก็มี
อ๋อ ทำไมไม่เขาไม่เอานกกระจอกเทศมาไว้รวมกันทางนี้ด้วย
แม่แม่แม่ตัวนั้น
แพะ
กิน
พันลูกผสม
กินไหมตัวตัวนั้นกินไหม
เห็นเห็นเห็น
แบะ
กินไม้เหรอ
แบะ
นั่น คุยกับมันเหรอ
ชอบดีอย่างมันเลย
เหรอ อันนั้นกวาง กวางอยู่ไหนว้ายจะกรี๊ดสิ มันตกใจ เห็นไหมกวางมันหันมาดูเลย มันหันหน้าหนีแล้วกวาง
ตรงนี้ตรงนี้มันคือตรง
กวาง
ตรงนี้มันไม่เห็นมีอะไรเลย
มีไก่อยู่ข้างในค่ะ
แต่ทำไมเขาไม่ปล่อยไฟ อันนี้ก็
กวางพันชีก้า
พันชีก้า มันมันเหลือตัวเดียวอะ
มันน่าจะมีตัวเดียว
แล้วทำไมน้ำเป็นแบบนี้คะ
ฝนตกไงคะ มันก็แฉะ
เราจะไปดู
มันเงียบแล้วเห็นไหม
ไก่ไก่อารมณ์ดี
ไก่ไข่ Happy Chicken Home บ้านไก่ อารมณ์ดี ไก่มีความสุข ว้าย เสียงฟ้าร้อง ไก่ไข่อารมณ์ดี นี่ไงป้ายเขา ไม่อยู่ข้างใน ยุ้งฉางและโรงเรือนเก็บวัสดุ นี่มีป้ายบอกนี่ อันนี้คือเข้ามาในพื้นที่เขาแล้วเหรอ
อยากกลับบ้านแล้ว
อยู่คนเดียวเลยไม่มีเพื่อนเลยโอ้ยยุงเยอะ
ทำไม มันมันมีเพื่อนแล้วมันจะได้ออกว่าไง มันมีเพื่อนมันจะได้ไม่หนี
มันยืนมันยืนโชว์ตัว โชว์ลาย
ต้นตู้ไปแล้ว
ให้เราดู
มันโชว์งานกันขนาด
พวกนั้นก็แทะต้นไม้แบบ
เฮ้ย
ก็มีสามคอก มีรอยเล่น พ่อลูก อืม ย้อนกลับทางเดิม ฐานคนรักน้ำ รักนา รัก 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 อ๋อ เสียงน้ำตก บ้านบึงตะวัน โดนยุงจุ๊บไปหลายตุ่มละ ไม้กลาง ร่มรื่นไม่ร้อนนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตก เงียบสงบ ธรรมชาติ นี่ไง นี่ไงที่เขาร้อยไว้ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย นี่เขาร้อยไว้ประดับนี่ ซุ้มนั่งแบบ เก๋ๆ นั่งจิบกาแฟตรงนี้ ร้านกาแฟเขาก็เล็กๆนะคะ คือเน้นแบบให้คนออกมานั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ อืม สวยจังอันนี้ นี่ร้านกาแฟเขาอยู่ตรงนี้ นี่หลังร้าน ยิ้ม อือหือ มีชิงช้าให้เด็กเล่น น่าจะทำเอง
น้องวีระวังถึง
เอานี่ไงเขาซื้อ อ๋อเขาขาย เก้าพัน บาท ยุงยังตามออกมาอีก
พร้อมกันนะพร้อมกันนะพร้อม
ยุงนะคะ หนึ่ง สอง